มาฝึกแต่งประโยคปฏิเสธด้วย modal verbs กันนะครับ โครงสร้างก็ไม่มีอะไรยากเลยครับ ประธาน modal verb not แล้วก็ verb 1 เช่น I won't be late ฉันจะไม่ไปสายครับ มาดูกันว่าแต่งประโยคปฏิเสธแบบนี้ทำยังไงนะครับ รับรองว่าไม่ยากแน่นอนครับ แล้วก็ท้ายบทจะมีแบบฝึกหัดให้ลองฝึกทำด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ มาดูที่โครงสร้างกันก่อนนะครับ เริ่มต้นด้วยประธานนะครับ แล้วก็ modal verb ตามด้วย not แล้วก็ verb 1 ไม่ผันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะถือเป็นกริยาหลักของประโยคนะครับ เพราะกริยาหลักเนี่ยจะตามหลัง modal verb เสมอนะครับ โอเค มาลองแต่งประโยคง่ายๆกันนะครับ เริ่มจากคำว่า can't ย่อมาจาก cannot นะครับ ก็คือ modal verb บวก not เป็น cannot เรียกย่อๆว่า can't นะครับ เหมือนคำว่าความแค้นเนาะ แต่เติม t เข้าไปนะครับ can't หรือว่าใครจะพูดว่า can't ก็ได้นะครับ can't ไม่เห็นด้วย can't อะไรประมาณนี้นะครับ can't can't ก็ความหมายเดียวกันนะครับ แปลว่าไม่สามารถทำบางสิ่งได้ หรือห้ามไม่ให้ทำบางสิ่งนะครับ ตัวอย่างเช่น ฉันว่ายน้ำไม่เป็น หรือฉันไม่สามารถว่ายน้ำได้ครับ I can't swim I ประธานนะครับ ตามด้วย modal verb แล้วก็ not แล้วก็ verb 1 ไม่ผันที่เป็นกริยาหลักนะครับ ฉันไม่สามารถว่ายน้ำได้ หรือฉันว่ายน้ำไม่เป็นนั่นเอง ต่อมาครับ ห้ามสูบบุหรี่ในออฟฟิศครับ You can't smoke in the office นะครับ you ประธานนะครับ can't ก็คือทำไม่ได้ ห้ามทำนะครับ ห้ามอะไร ห้ามสูบบุหรี่นะครับ smoke you can't smoke in the office แค่นี้เองครับ ต่อมาครับ couldn't นะครับ couldn't เนี่ยย่อมาจาก could not นะครับ ย่อว่า couldn't แปลว่าไม่สามารถทำบางสิ่งได้กับเหตุการณ์ในอดีตนะครับ คล้ายๆกับ can't นะครับ แต่ couldn't เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ในอดีตนะครับ เช่น ฉันไม่สามารถนอนหลับได้เลยเมื่อคืนนี้ เช่น I couldn't sleep last night ไม่ใช่ slept นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า couldn't เนี่ย modal verb ต้องตามด้วย verb 1 ไม่ผันนะครับ แม้จะเป็นอดีตก็ตามนะครับ ต้องใช้ verb 1 ไม่ผันเสมอ เพราะว่าผันตาม modal verb นะครับ ไม่เกี่ยวกับ tense นะ I couldn't sleep last night เมื่อคืนฉันไม่สามารถนอนหลับได้เลยนั่นเองนะครับ มาต่อกันครับ won't บ้างคำนี้ won't หลายคนจะไม่เคยเห็นนะครับ won't ตรงนี้ย่อมาจาก will not นะครับ อ่านว่า won't แปลว่าปฏิเสธที่จะทำบางสิ่งในอนาคตนะครับ ก็คือจะไม่เนาะ will not หรือคาดการณ์บางอย่างในอนาคตนะครับ เช่น ฉันจะไม่ซื้อ iPhone 16 มีใครเป็นไหมครับ I won't buy an iPhone 16 ฉันจะไม่ซื้อ iPhone 16 I won't นะครับ buy ก็คือ won't ก็คือ will not นั่นเอง แล้วก็ตามด้วย verb 1 ไม่ผันนะครับ ต่อมา อันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับว่าเขาคงจะไม่เปลี่ยนใจง่ายๆ He won't change his mind easily นะครับ He won't เขาคงจะไม่ change ก็คือเปลี่ยนใจนะครับ change his mind ก็คือเปลี่ยนใจของเขา easily ก็คือง่ายๆนะครับ เขาคงจะไม่เปลี่ยนใจง่ายๆ อันนี้คือไม่รู้แหละ แต่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เขาคงไม่เปลี่ยนใจง่ายๆ อันนี้คือมั่นใจเลยว่าไม่ซื้อแน่ๆนะครับ อันนี้คือก็มั่นใจเหมือนกันว่าเขาจะไม่เปลี่ยนใจง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ลังเลนะ ก็เป็นการเดาเลยว่าเขาคงจะไม่เปลี่ยนใจหรอกต้องใช้วิธีอื่นอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมา wouldn't นะครับ ย่อมาจาก would not แปลว่าไม่ยอมนะครับ หรือว่าไม่เต็มใจทำบางสิ่งในอดีตนะครับ หรือใช้กับอนาคตก็คือสมมุติ เป็นเรื่องสมมุตินะ ว่าคงจะไม่นะครับตัวอย่างเช่น เขาไม่ยอมรับสายของฉันเลยเมื่อวานนี้ He wouldn't answer my calls yesterday. He wouldn't answer my calls. Answer my calls ก็แปลว่ารับสายของฉัน เขาทำไมครับ เขาไม่ยอมเลย ไม่ยอมรับสายของฉันเมื่อไหร่ครับ เมื่อวานนี้นะครับ เป็นอดีตเนาะ ไม่ยอมหรือไม่เต็มใจทำบางสิ่งในอดีตนะครับ ต่อมา ผมคงจะไม่ทำแบบนั้น ถ้าผมเป็นคุณ I wouldn't do that if I were you อันนี้เป็นประโยคสมมุตินะครับ เหมือนกัน สมมุติว่าคงจะไม่ ซึ่งมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้เนาะ เป็นการสมมุติขึ้นมาว่า ถ้าผมเป็นคุณเนี่ย ผมจะไม่ทำแบบนั้น ซึ่งเป็นได้ไหม เป็นไม่ได้นะครับ เป็นการพูดสมมุติขึ้นมาแบบนี้ใช้ wouldn't ก็ได้นะครับ แปลว่าคงจะไม่นะครับ คำต่อไป shouldn't นะครับ ย่อมาจาก should not นะครับ เป็นการแนะนำหรือให้คำปรึกษาในเชิงปฏิเสธนะครับ เป็นการบอกว่าไม่ควรทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ เช่น คุณไม่ควรนอนดึกครับ You shouldn't stay up late นะครับ stay up ก็คือใช้เวลาอยู่นะครับทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ หรือว่าตื่นอยู่เนี่ยจนดึกนะครับ stay up late ก็คืออยู่จนดึกไม่ยอมนอนนั่นเองนะครับ คุณไม่ควรที่จะนอนดึก อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเฉยๆนะ จะนอนดึกหรือไม่นอนดึกก็ได้นะครับ ไม่ใช่คำสั่ง แต่อันนี้ครับ mustn't นะครับ ย่อมาจาก must not อันนี้ห้ามปรามแบบเด็ดขาดนะครับ ไม่ให้ทำเลยนะครับ mustn't คุณต้องไม่ทำสิ่งนี้นะครับ คุณต้องไม่บอกเรื่องนี้กับใคร อาจจะเป็นความลับที่สำคัญมาก ห้ามให้ใครรู้ใช้ you mustn't tell anyone about this นะครับ tell ก็คือ verb 1เนาะบอกนะครับ คุณต้องไม่บอกเรื่องนี้กับใครเลยนะครับ ต่อมา may not กับ might not นะครับ แปลว่าอาจจะไม่หรือว่าน่าจะไม่นะครับ ตัวอย่างเช่น ฉันอาจจะไม่ไปงานเลี้ยงคืนนี้ I may not go to the party tonight ซึ่งตรงนี้ครับ may เนี่ยมีแนวโน้มว่าอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะครับ เป็นการเดาว่าอาจจะไม่ไป ซึ่งสุดท้ายแล้วฉันอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะครับ มีความโอกาสเปลี่ยนใจสูงกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น might not นะครับ เขาน่าจะไม่มาทำงานวันนี้ เพราะเขาป่วยนะครับ He might not come to work today because he's sick. Might ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างแน่ใจนะว่าไม่ก็คือน่าจะไม่แหละ เพราะอะไร เพราะว่าเขาป่วยไง ก็เลยน่าจะไม่มานะครับ แต่เขาอาจจะมาก็ได้ อาจจะแบบโอ้งานไม่เสร็จจำเป็นต้องมา ใครจะไปรู้นะครับ แต่ถ้าถามผม ผมคิดว่าน่าจะไม่ ตรงนี้คืออาจจะไม่ ก็มีโอกาสที่จะมาก็ได้นะครับ โอเค มาลองแต่งประโยคกันนะครับ ประโยคแรกครับ ฉันขับรถไม่เป็นนะครับ หรือไม่สามารถขับรถได้ ใช้ I can't drive นะครับ ขับรถก็คือ drive นะครับ I can't drive หรือ I can't drive a car นะครับ ต่อมา คุณไม่ควรออกไปข้างนอกคืนนี้นะครับ เป็นคำที่บอกว่าแนะนำว่าไม่ทำดีกว่าครับ ใช้ you shouldn't go out tonight นะครับ You shouldn't go out นะครับ คุณไม่ควรออกไปข้างนอก เขาต้องไม่มาประชุมสายครับ ต้องไม่อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำนะ ไม่ใช่ทางเลือกนะครับ He mustn't be late for the meeting นะครับ be ก็คือ verb to be นะครับ verb 1 ไม่ผันของ verb to be นะครับ He mustn't be late เขาต้องไม่มาสายนะครับ ต่อมา เธออาจจะไม่มาร่วมงานเลี้ยงนะครับ ไม่แน่ใจแบบนี้ใช้อะไร She may not or might not come to the party. เธออาจจะไม่มาหรือว่าน่าจะไม่มาร่วมงานเลี้ยงนะครับ ต่อมาครับ ฉันไม่สามารถจองโรงแรมได้เลยเมื่อคืนนี้ ไม่สามารถทำบางอย่างได้แต่เป็นเหตุการณ์ในอดีตครับ ใช้ I couldn't book a hotel last night นะครับคำว่า book ไม่ได้แปลว่าหนังสือนะครับ ถ้าเป็นกริยาจะแปลว่าการจองนะครับ ฉันไม่สามารถจองโรงแรมได้เลยเมื่อคืนนะครับ ต่อมา เขาไม่ยอมฟังคำแนะนำของฉันนะครับ ไม่ยอมหรือว่าไม่เต็มใจทำบางอย่างในอดีตครับ ใช้ He wouldn't listen to my advice นะครับ เขาไม่ยอมฟังนะครับ verb หนึ่งไม่ผันคำแนะนำของฉันเลยนะครับ สุดท้าย ฉันจะไม่บอกความลับของคุณกับใคร จะไม่ทำในอนาคตครับ ใช้ I won't tell anyone your secret นะครับ I won't tell anyone ฉันจะไม่บอกใครถึงความลับของคุณนั่นเอง ลองทำแบบฝึกหัดกันนะครับ แบบฝึกหัดมี 10 ข้อนะครับ ข้อแรกบอกว่า เธอไม่สามารถเข้าร่วมประชุมวันนี้ได้ครับ She อะไรครับ She Can't attend the meeting today ก็คือไม่สามารถทำบางสิ่งได้ในปัจจุบันนะครับ ต่อมา คุณไม่ควรกินอาหารขยะมากเกินไปครับ เป็นคำแนะนำว่าไม่ควรทำดีกว่าคือ you shouldn't eat too much junk food นะครับ คุณไม่ควรกิน verb 1ไม่ผันนะครับ อาหารขยะมากเกินไป ข้อ 3 เขาว่ายน้ำไม่เป็นตอนที่ยังเป็นเด็กครับทำบางสิ่งไม่ได้ ตอนในอดีตครับ ใช้ he couldn't swim when he was young ถูกต้องครับ เขาไม่สามารถว่ายน้ำได้ตอนที่เขายังเป็นเด็กเป็นอดีตนะครับ ข้อ 4 นักเรียนต้องไม่โกงข้อสอบนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำเลยกำชับเลย students ใช้อะไรครับ mustn't ถูกต้องครับ mustn't cheat on exam นะครับ cheat ก็คือโกงเนาะ นักเรียนต้องไม่โกงการสอบหรือโกงข้อสอบนั่นเองนะครับ ข้อ 5 ฉันคิดว่าเขาจะช่วยฉันแต่เขาไม่ยอมช่วยครับไม่ยอมทำอะไรบางอย่างใช้อะไรครับ I thought he would help me but he wouldn't help นั่นเองตรงนี้ใช้อะไรครับ would นะ ตรงนี้ก็ต้อง wouldn't นะครับฉันคิดว่าเขาจะยอมช่วยฉัน แต่เขาไม่ยอมช่วยนะครับ ข้อ 6 ครับ เขาบอกว่าฉันจะไม่ไปคอนเสิร์ตถ้าฝนตกครับจะไม่ไปนะครับ ใช้อะไรครับ I won't ถูกต้องครับ I won't go to the concert if it's raining นะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็ไป ถ้าฝนตกก็จะไม่ไปนั่นเองครับ ข้อ 7 พรุ่งนี้เราอาจจะไม่อยู่บ้านครับอาจจะไม่ค่อยแน่ใจใช้อะไรครับ We might not be at home tomorrow หรือว่า may not ก็ได้นะครับ เหมือนกันเนาะ may not might not ก็คืออาจจะไม่นะครับ เราอาจจะไม่ be ก็คืออยู่เนาะ be at home อยู่ที่บ้านนะครับ เราอาจจะไม่อยู่บ้านวันพรุ่งนี้นะครับ ข้อ 8 ครับ ห้ามจอดรถที่นี่ห้ามทำนะครับ ใช้อะไรครับ You can't park here นะครับ หรือว่า you mustn't park here ก็ได้แต่ว่าแบบนี้ก็ใช้ you can't ก็ได้นะครับ You can't park here คุณไม่สามารถจอดรถที่นี่ หรือว่าห้ามจอดที่นี่นั่นเองนะครับ ข้อ 9 ครับ เศรษฐกิจคงจะไม่ดีขึ้นจนกว่าจะมีการเลือกตั้งครั้งหน้าครับคงจะไม่เป็นการคาดการณ์ถึงบางสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับว่าคงจะไม่นะThe economy ทำอะไรครับ won't ถูกต้องครับ won't improve until the next election เศรษฐกิจเนี่ยคงจะไม่ดีขึ้นจนกว่าจะมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับ หวังว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่เร็วๆนี้นะครับ ประเทศชาติจะได้เดินหน้าต่อนะครับ ต่อมาข้อ 10 ครับ ถ้าฉันเป็นคุณ ฉันคงจะไม่รับข้อเสนองานนั้นอันนี้เป็นการสมมุติว่านะครับ ถ้าฉันเป็นคุณซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เป็นนะครับ เป็นการพูดสมมุติขึ้นมาว่า if I were you ถ้าฉันเป็นคุณ I wouldn't ถูกต้องครับ I wouldn't take that job offer ฉันจะไม่รับข้อเสนองานนั้นถ้าฉันเป็นคุณนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับ คิดว่าคงไม่ยากนะครับ การแต่งประโยคปฏิเสธโดยการใช้ modal verb นะครับ แล้วก็มีการบ้าน 2 ข้อครับ เพื่อดูว่าเราเข้าใจหรือยังนะครับ ประโยคแรกบอกว่า ฉันทำอาหารไม่เป็นครับ I blank cook แล้วก็ฉันจะไม่ไปทำงานวันพรุ่งนี้ครับ I blank go to work tomorrow 2 ข้อนี้ครับ ตอบอะไรพิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ และขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามให้กับช่องของเรานะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ